สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม พอดีเรือนนี้นี่เป็นนาฬิกา Casio จอใหญ่นะครับ เป็นรุ่นในรุ่นตระกูลแบตเตอรี่ สิบ ปีครับ พอดีพี่กำลังจะแพ็คของครับ ส่งให้คุณลูกค้าที่ตำบลโพทองครับที่ร้อยเอ็ดนะครับผมไม่เคยไปเหมือนกันนะครับร้อยเอ็ดนะครับผมตัวนี้เนี่ยพี่เขาเป็นลูกค้าเก่าครับก็หานาฬิกาที่ตัวเลขใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ก็ดูรูปใน เพจของร้านเราหลายรูปนะครับ สรุปชอบตัวนี้ครับ คือจอตัวจอมันเป็นสีดำเข้มๆนะครับ ตัดกับตัวเลขทำให้เวลาดูมันดูสะดุดตานะครับผม แล้วก็ตัวสายกับตัวกรอบเนี่ย ไม่สีดำปี๋ครับ จะเป็นออกสีเทาเข้มๆนะครับทำให้มันขับกับตัวจอดำให้จอมันสีดำเนี่ยมันดูชัดขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ บอกนิดนึงเนี่ยวัดจากซ้ายไปขวานี่ห้าเซนเลยนะครับมันเริ่มพอจอมันใหญ่เนี่ยตัวเลขมันก็ใหญ่ตามไปด้วยพอตัวเลขมันใหญ่มันก็อ่านง่ายครับ คนที่แบบสายตาเริ่มไม่ค่อยดีอายุ สี่สิบ ปลายๆห้าสิบเนี่ยจะชอบนาฬิกาประเภทนี้นะครับ บนจอนี่บอกหมดเลยครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธเดือนวันที่เวลาบอกหมดนะครับ ตั้งปลุกได้แบตเตอรี่ สิบ ปี กันน้ำได้อีก หนึ่งร้อย เมตรเหลือๆนะครับเดี๋ยวดูรวมๆก่อนเนาะ อันนี้ฝาหลังนะครับฝาเต็มเลยเนาะ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับ หนึ่ง ปี พร้อมกล่องคู่มือไปประกันศูนย์นะครับผมนี่ด้านข้างนะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับเพราะตัวเรือนมันใหญ่นะรับกับขนาดของหน้าปัดนะครับผมเนี่ยดูรวมๆก่อน ข้างล่างเขียนแบตเตอรี่ สิบ ปีนะฮะเนี่ยดูหลายมุม พี่เขาน่าจะชอบนะจอมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยปุ่ม มีไฟด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองกดเล่นดูนิดนึงนะครับผมเนี่ยกดปุ่มซ้ายล่างนะครับฟังก์ชันคร่าวๆก็ตั้งปลุกได้ห้าครั้งนะพี่จำได้อ่าปลุกได้ห้าครั้งแล้วร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงได้ด้วยนะครับตั้งเวลาถอยหลังจับเวลาตั้งเวลาต่างประเทศได้หนึ่งประเทศนะครับผมแล้วกลับมาดูเวลาหน้าเดิมนะครับผมไอ้ที่เดินเด็กๆๆๆเนี่ยเป็นวินาทีนะครับเนี่ยที่มันเดินเป็น แท่งเหลี่ยมๆเล็กๆเนี่ยนะครับอันนี้หัวสายเนาะอ่าโอเค ถ้าชอบนาฬิกาจอใหญ่ๆดูตัวนี้ด้วยนะครับรุ่นนี้มันจะมีสองสีครับหลักๆนะครับมีตัวจอดำนะครับอันนี้จอดำนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นจอขาวนะครับจอขาวจะเป็นสายสีดำนะครับผมยังไงสนใจยังไงรบกวนแนะนำทักมาในไลน์ได้นะครับที่เขียนไว้ข้างบนหรือแอดจากเบอร์โทรนะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาหรือว่าถ้าเกิดดูใน Facebook เอ้ยโทษทีดูใน TikTok หรือดูใน YouTube ทักมาในนั้นได้นะครับเดี๋ยวพี่ตอบให้นะครับหรือถ้าจะมาซื้อหน้าร้านนะครับร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้านะครับเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผม ดูอีกมุมนะใหญ่นะครับห้าเซนใหญ่นะครับลองดูนิดนึงนะ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าแล้วไว้เจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ